ครับผมสวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเบิ่งทีละเนื้อสดๆกับตับสดๆครับผม ถั่วงอกนี่พองอกได้เพาะเองครับผม นี่ขายังทันอันนี้เท่าใด ทันเตี้ยกลมครับ ขาอยากยาวอยู่ นี่ครับถั่วงอกเพาะเองแล้วก็ใบตัวนี้บ่ได้เพาะพี่น้องซื้อมา <laughs> นี่ครับผมมาครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเจ้าเก่าครับผม ทางกำลังลวกเส้นครับไอ้ อึ๊บโอ้ยหอมๆเลยพี่น้องทั้งหอมใบเตยทั้งหอมเคียงครับผม ก๋วยเตี๋ยวต้มเนื้อเปื่อยๆ คุณครับโอ้ยตอนสาใจครับ นี่ นี่ครับหางวัวมีพี่น้อง <laughs> กระดูกหางวัวครับผมทางไหนก็ต้มคือกันหางวัวคือกันพี่น้อง นี่ทางก็หางวัวต้มให้กุดฉี่ แห้งครับ ก็นี่ก็ต้มให้เจ้าของเป็นน้ำซุปครับผมก๋วยเตี๋ยวปรุงคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย รสชาติหอมๆใส่ใบเตยเข้าไปนำรากผักชีขาดบ่ได้ครับผม หัวข่าใส่กระซ้อนนำพี่น้องฝากให้มันเปื่อยเนาะนี่ ต้มทิ้งไว้ก็ทำความสะอาดตู้ปลาครับ นี่ทางนี้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำให้ว่างหันพี่น้อง หลังเลิกงานครับผม นี่ บรรยากาศกำลังใหญ่ครับผม เลี้ยงมานี่ก็ โอ้หลายเดือนเติบแล้วพี่น้องประมาณจักเดือนเหรอ ซื้อมาตั้งแต่ตัวน้อยกว่านิ้วโป้อีกพี่น้องซื้อมา หมื่นเก้า ตอนนี้ก็ ใหญ่กว่าสามนิ้วแล้วล่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วครับ ซื้อมาแต่กี้น้อยๆทางก็เป็นกุ้งจีโน่เพิ่นสองตัว เนี่ยกำลังเปลี่ยนน้ำให้เฮือนครับผมทำความสะอาดให้ อืม ก็เลยต้มก๋วยเตี๋ยวไว้พี่น้องหลังเลิกงานหลังจากไปตักหิมะตักสโนว์ออกจาก ทางหม้องย่างพี่น้องเอ้ยเต็มอาญะเลย ทางนี้ก็นั่งเฝ้าอยู่พู้นพาตักสโนว์ข้างนอก ซื้อพัวมาเก้าพันกว่ากำลังได้ใช้งานมื้อนี้พี่น้องสโนว์เต็ม รถออกบ่ได้ เนาะ รถออกบ่ได้ตาแดงแล้วหิวนอนแล้วก็สิ นะครับเส้นหมี่ เส้นอันนี้เออเส้นเล็กนะมีเล็ก <laughs> เส้นเหลืองก็มีพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาลวกตับลวกเนื้อครับผม นี่เนาะว่าหันบ่ได้เปิดไฟครับผมเดี๋ยวสิมาลวกตับลวกเนื้อครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ยคนละถ้วยคนละจานครับ นะครับน้ำร้อนๆเลยพี่น้อง ลวก ลวกเนื้อในนี่เลยครับ พวกเลือดพวกหยังก็สิลงไปเข้มข้นอยู่ใน นี่ล่ะพี่น้อง อีกจักหน่อยครับผม เดี๋ยวสิมาห่อให้น้องแล้วก็ให้เอื้อยมันว่าเฮ็ดหลายครับเพิ่งทีละหม้อบักใหญ่เลย โอเคครับผมเรียบร้อยเดี๋ยวออกเลยพี่น้อง
ให้ใครล่ะ
นะครับต่อไปก็ ลวกตับครับผม น้ำร้อนๆพี่น้อง ตับนี่ตับสดๆเนื้อสดๆครับ เอาตกแล้วตกแล้วตกแล้ว นี่ลูกศิษย์ออกมาแล้ว
อู้ตั้งแต่ขึ้นล่ะ ไม่เบิ่งหลาย
แต่รสชาติหอมอีหลีครับผมก๋วยเตี๋ยว ขาดอย่างเดียวบ่มีหัวนกเขาใส่แต่ว่าก็แซ่บครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาเอาขึ้นเลย นะครับ ใส่พริกเลยพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลครับผม สิมักหวานๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องผม <laughs> ซีอิ๊วดำใส่แล้วครับ กระเทียมเจียวใส่แล้ว ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับผมรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆเนาะ แล้วก็
กำลังจะออกกำลังกายกัน
พริกไทย
เรียนนะสิมาเอา
พริกไทยครับผมผักใส่แล้วเนาะ ถั่วงอกครับผม ถั่วงอกเพาะเอง บ่หาแต่ซื้อครับผมมาไว้คืนหนึ่ง แล้วก็เพาะเลย ใบโหระพาเขาใส่ทีหลังครับ เดี๋ยวมาเคลียร์ตับ
มาหน่อยๆบัดนี้
ตับใส่เลยพี่น้องมากหน่อยมากหลายใส่ไปครับตับพิเศษอยู่แล้วเฮ็ดเอง บ่หาแต่ซื้อครับผม นี่ ตับเรา ลวกแดงๆเนื้อเราก็ลวกแดงๆครับ อืมมาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆด้วยกันครับ
ต้องดาวจะพักหนี
นี่ ถ้วยใหญ่ๆพี่น้อง ข้าวแลงเด้อข้าวแลงตัวนี้ก็ ห่อ นะครับเดี๋ยวใส่โหระพาแล้วก็ไปตักน้ำเลยพี่น้อง อืมเรียบร้อยครับผม
ตับ
นะครับตักน้ำเลยพี่น้อง นะครับ อืมลูกชิ้นมักแบบใดก็ใส่ไปพี่น้อง จักสี่ลูกเนาะ นี่
อุ้ยนี่หยัง
เว้ยอิหยังล่ะอีนาง เนื้อเปื่อยๆเฮาครับ เนื้อนี่โอ้ผุนหางกับนี่พี่น้อง เนื้อนี่เป็นเนื้อไอ้ข้างๆซินตาครับผม นี่ใส่หางลงไปนำพี่น้องเอ้ย หางวัวก็
ก็ปีสิเหยียบด้วยล่ะน้องมาเร็ว
คัก ป้านหยังแล้วเนาะปุ่น น้ำราดลงไปเลย น้ำเข้มข้นครับผมเบิ่งสีน้ำเด้อพี่น้อง เข้มข้นแห้งครับ เนื้อเปียนี่บ่ต้องพอถึงครับตอนแบบว่า สาใจเลยพี่น้อง ตอนใหญ่ๆครับ เห็ดหอมใส่น้ำเนาะ อ่าโอเคครับผม มาเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกันครับ สีสันเดี๋ยวขอตักหางอีกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ปวดกินตับทั้งเนื้อครับผมทั้งหัวอาหาร ใส่ล่ะเอามาแม่ เอายัง
ๆเอาอะไร
มันคาบไม้ตะเขียบไป เป็นอย่างคือคาบไม้ตะเขียบรอบก๋วยเตี๋ยวบ่เดียวนี้ฮะ ฮะตอนนี้ของส่ง ส่งเขาครับผม
เฮ้ยเอาเอาเอา
เออพี่น้องแซ่บๆนี่ครับผมโอ้สีสันเบิ่งของจิโน่สิเมิดบ่เมิดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
ว้ายรู้สึกว่ามาคนบ่ได้มันแข็งลวกไปโดน
นะครับอืม ถ้วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
โอ้ยเจ็บใจนะ
เอ้ย <laughs> พิเศษครับพิเศษ จักว่าถ้วยจักบาทบ้านเฮาเนาะ
ไม่ใช่หนามัน พูดไปมันแบบ ออกจับก่อนกัน
ขาดแต่พริกหน่วยครับผมพริกหน่วยย่าง แต่ว่ามีอันนี้อยู่ครับ มีกะปิแล้วก็ บักทั่วครับผม นี่เดี๋ยวมาจิ้มบักทั่วก็ได้กับกะปิครับ อืม
ลูกกินแล้วลูกกินแล้ว
โอ้ยสุดยอดครับจ้าจานจักหน่อย โอ้ซื้อบ่เป็นอร่อยบ่ แซ่บเสย แซ่บตัว เบิ่งคุเทียนไปหาอะไรไปหาโนบ่ อืมจิโน่ นี่วังเสาแขวน้ำนมหลุดไปเล่มหนึ่งว่าซั่นเอามาให้ป้าปีเบิ่งว่า
ง่วงตื่นกี่โมง
อืม
เอาปะปิ
เอาไปไปมาหรือเท่าไปไปไป
เอาปะปิไป
อืมเมื่อหลังโทรมาคือบ่หลับ
ไปไหน ไปตอนเที่ยง
อืม มันมาโทรมาตอนตาม้สิบเอ็ดโมง
เอ ยเหินกินหมดบ่ เอ้ย <laughs> นะครับแซ่บๆด้วยกันครับ
นี่นอนนอนเหรอ อืมก็แสดง
มาครับผมแซ่บๆงั้นพี่น้อง โอ้มาสูบเหี้ยข้าดังเนาะ
ถ้าจินโน่ชอบเส้นอันนั้นเนาะ
โอ้รสชาติ
ก็กลัวไม่อิ่ม
เปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานนิดๆพี่น้อง
เช่นนั้นเนี่ยอร่อย
นะครับผมแซ่บๆลูกชิ้นเต้ยลูกชิ้นปลาเพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นเฮ็ดขายครับ อยู่นี่ในไอซ์แลนด์
เสียงกูสิดึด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 หยอกกระดูกแล้วมัน ก็อิ่มแล้วก็อิ่ม
เส้นนี้เป็นเส้นสดครับผม มาจากไทยครับแมงดาแมงดาที่ว่าพี่น้องถามเขามานั่นแมงดาส่งมาจากไทยครับผม แมงดาเขาหนึ่งเขาลวกมา ส่งมาจากไทยครับ
อันเขาเอิ้นแมงดาอหย่างก่อนอันเกลือเกลือ
แล้วก็ ประมาณแมงดาเขาเออหนึ่งใส่เกียร์
ตัวมันเป็นยังไง
เขาต้มใส่เกียร์ครับ เอามาอันนี้โอ้เกียร์เต็มเลย แล้วเขาต้องมาอันนี้ก่อนค่อยย่าง หลังเลิกงานคือเราครับ ตอนแรกว่าสิไปถ่ายพี่น้องเมืองน้ำนั่นแหละตอนไปกวาดสโน่กวาดหยังออก เดี๋ยวมาเปลี่ยนน้ำปลา เลยต้มก๋วยเตี๋ยวไว้รอ
แล้วเกิดก็ไม่เอากล้องตั้งแล้วก็เล่นกับพื้นที่เนาะ <laughs> มันสาพื้นที่ไปช่วย
ช่วยหยังเดี๋ยวแต่อันนี้เสียมสิซกขา กวาดมาเพื่อกระโดดตามหน้ากวาดมากระโดดตามหน้า
จิโน่เดินไปกี่โมง
บานดอกนี่ก็ สาสโน่ทิ้งครับทึกหน้าเต็มๆเลย
จิโน่เดินไปหรือว่า
เนี่ย
ป้าปีไปส่ง
ป้าปีไป สอง
นะ
ก็ไปส่งแล้วก็มากวาดสโน่
แล้วป้า ไม่กวาดให้มามา
อืม อืม เดือในวันศุกร์เนาะ ค่ากวาด
ไม่ได้บอก
อืม ไม่ได้บอกรถติดก็จะบอกเหมือนเดิมนะ เนาะ เรื่องไง
ว่าเมื่อเราถ้าพอที่ออกก่อนไม่ออนติด ขาเงื่อนเลยเต็ม เราไปก่อนจอดก้าอย่างแสงไว้ <laughs> ไปบ่ได้ถอยหลังขึ้นทางใหญ่ขึ้นทางใหญ่ก็ไปบ่ได้ นั่นบ่เห็นหยังเลย
บาง บางเสาร์เนี่ยมันช่วงช่วงลมมันสิพัดสโนว์มากองเต็มเลยพี่น้อง พัดหิมะครับอยู่นี่เอิ้นสโนว์แต่ว่ามันพัดบ้านเฮาก็เอิ้นหิมะเนาะมันสิพัดมากอง
เรามาเอาอันนี้เลย
กองเต็มเลยพี่น้อง บ้านรถเกตมันมันก็เกตแต่ช่วงหนึ่งแต่ว่าช่วง ลมอันนี้แล้วพัดมากองมันบ่เกตแหมเพราะว่ารถมันคันน้อยมันสิติด
อืมเขาเอิ้นมันเป็นสาวแหมรถเก๋เขาบ่ทันได้เฮ็ดงาน เพิ่งได้ที่สี่พุ่นเนาะ
อืม ตอนเที่ยงคือกัน
บ่
บ่เห็นบ่ช่องไอ้ทางโรงแรมอะ ช่องลม
แม่นบางโค้งมาก
อืม
ตอนไหนมันจะหมดแล้วเพลงเบื่อมากเลย ขับรถก็ไม่เห็นหง
แต่ว่า จำมื้อนี้ก็สู้ของบ้านบ่ได้พี่น้อง
อืมหลังแต่เสาหุ่นบักแห้งหนึ่งตอนมันมาออกไปนะ
ของบ้านนั่นโอ้ยขับรถมาบ่เห็นฮอดรถข้างหน้าขาวไปหมดจับเส้นหยังก็บ่ได้ อ้าว่าแล้วแม่นขึ้นข้างฟุตบาทว่ะ มันขาวแรงพี่น้อง
แล้วก็ซอยทางเข้าบ่มีเด้สโนว์มันไปอยู่ซอยทางของเจมส์ มันผัดมา
เดี๋ยวไปว่ามันบ่มี
ซอยทางนี้เอาซอยทางนี้บ่มีแต่ว่าเหมือนเสา
จักหน่อยหม้องโรงกระจกนี่รถสิออกได้บ่
ที่แรกก็ยานไปติดอยู่หมองหันล่ะ มันผันบ่มี
ช่องลมเด้ กับหน้าโรงแรม โอ้เนื้อเปื่อยดีครับพี่น้อง
ไปทางอ้อมนี่ก็ไป ติดอยู่หมองกู้ภัย ใหม่
สิไปเฮ็ดหยังล่ะทาง
ไปมือนั้นได้มือลมแห้ง
ป้าปีบ่แป้วขึ้นเด้อ รู้อยู่ว่าหม้องหั้นบ่มีหม้องบัง
จะให้อยู่มันก็ได้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง มันบ่มีช่องลมเด้เอ้ยมันบ่มีช่องบังเลยครับ
มันไม่ชอบบัง
ไม่ได้ช่องลม ครับ หางวัวต้มเปื่อยๆ อืม
อุ้ย อย่างนี้
มันก็จะมาเรียงกระดูก
หือ
อยากอยากอ่านแดง <laughs> อยากอ่านแดงอยากอายแดง
ลองกินดู กินแล้วบ่
มันเป็นอย่างไรมันกับปีจังเนี่ย
มันก็บักถั่วกินกับปิ อืมคือหยัง
เขาต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ เอากับปีติดไว้ข้างๆถ้วยไหม เออเกิดเข้าใครเข้าให้ดม
เออ
ชิมดูว่ามันไม่ได้เผ็ดเอา
อืม
มาลองมาหู
นี่กินตัวนี้เนี่ย
อืมเอามานิดนึง
อร่อย ต้องลูกโดด ถือบ่
นี่บอกทัวว่าหมักอันนี้ก็น่าบักเอือน ไก่กระปุ่นบ่ แต่นะมือหนึ่งขึ้นแล้วมันหามืออื่นอีกอะ
มันเบี้ยว
บ่วิดป้าปีเฮ็ดคือเขาล่ะต้มก๋วยเตี๋ยว สุดท้ายก็ป้าปีเฮ็ด
เอาผู้ใดเหลือก่อนเออนอนเถอะ
เออเลิกมาสี่โมงกว่า
แกงเผ็ดไก่ เนาะน้ำมันหมักก็ไก่
บ่มีโอเค
เอาแกงเผ็ดซื่อๆนะ
บ่
บอ
ไม่หมักของกระถาง
หลอนดีครับ
ข้างล่างกระแฮน <laughs> พูด
เอาไม้
เสียง
ครับ
เอาไม้ภาษากุชชี่
อืม
ตีกวากกวากกวากนมขึ้นกวนมาหมาเบิดคืนมันนอนลมมันไม่เข้าห้องเลยเนาะ หายใจก็บ่ออก
มันนอนบ่หลับ
มันนอนบ่ได้
ลมบ่เข้า
ลมมันบ่เข้ามานอนบ่ได้ ได้นอนอะโกนสอดสอดอยู่
ก่อน กินไม่
กูที่
ก่อน
ลงเตียงสองรอบอ่ะ
บอก
มานอนข้างล่าง
มันไม่มีออกซิเจนไง
อืมร่มร่มอยู่เดี๋ยวแต่ว่าแห่งบ่บ่เข้าในห้อง บ่เข้าหน้าต่าง
มันมีออกซิเจน
อืม
ไอซ์แลนด์ฆ่าเรา
เรานอนสี่คนไง ห้องเรา
ถ้าถ้ากุชชี่ตดตินตาย
แย่งออกซิเจนกัน
ถ้ากุชชี่ตด ตินตาย
อากาศดีอยู่มั้งเนี่ยรู้สึกบ่ร่มมาละ ไม่ลมไม่ต้องสโนว์นะเอาแบบนี้แหละ
นี่ครับ เป็นเอ็นเลยพี่น้อง จากไอ้โต๊ะพังผืดสิอยู่ข้างๆแต่ว่าตัวนี้อยู่กลางครับเนื้องามอยู่กลาง เด้อก๋วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้องามไหมพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อก้อย อร่อย
โอ้เรามีผักชีลาวอยู่นี่
ชีลาสิไปออม
ทำอย่าง
รออันนี้ก่อน รอต้นอันนี้ใหญ่อีกจักสามสี่ใบ
ต้น
อิ่มแล้ว
กินเนื้อให้มันหมด
ต้นผักอีเลย อีกสามสี่ใบสิออมใส่หนองงัวแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องตำถั่ว
ผักชีลาว ลวกเบิดพอดี ไม่หมด
ไม่มีขนาดนั้น
ฮะ
ไม่ได้อันนี้หิวขนาดนั้น
อืมมันจะหิวขนาดนั้นหูดแล้วจังว่า
กินตั้งแต่อันนี้พุ่น ขนมก็หมดสองห่อสามห่อ
โอ้ยสิลืมตีนไก่อยู่หลังรถนั่น
นี่อยู่พันอีเบิด เดี๋ยวรออีกสักหน่อย
ถ้ามาว่างเลยมั้งเนี่ย ไม่เอามันสิมากหรอวะ ว่างเลยที่มาเอานะ
เนาะ
ตีนไก่
หืม ไว้ในรถมันก็แข็ง
มันมะนาวตัว
ไปยื่นเบิ่งบ่เป็นบ่สิบนาทีมันสิเน่าบ่
เอาไว้หันละสั่นมื้ออื่นจั่งเอาลง ลืม
เย็นปาก
ศูนย์องศานี่เลยล่ะมัน
ศูนย์บ่ศูนย์ก็เบิ่งเนื้อข้างนอกนี่ล่ะ หรือใส่ฟรีซบ่ซั้น เนื้อพวกนี้เป็นน้ำแข็ง ว่าเนื้ออันนี้นะ เย็นแฮง ได้หางว่าเม็ดสิมๆได้บ่
ขนาดระบบเปื่อยมันพอดีเลย
นี่ก็พอดีนะ อืม อืม
อะไรคะ เบิร์ดละบอก โอ้เบิร์ดสองอู้หล่อนยางคักเลย
เนาะว่าจะเอาไปเสี่ยงไว้
กินดอนแกว่าตับกับเบิร์ดเนื้อลวกกับเบิร์ดดู สี่สิบโลหลายยังมาท่านเนี่ยพบอันนี้ กำลังเนี่ยหาเดือน
หาเรื่อง
เต็มที่เขาน้ำหนักแค่สิบสองกิโลนะกุชชี่พันนี้น่ะ เพื่อสิฮอดยี่สิบบ่ยี่สิบบ่ <laughs> เป็นหมันพอดี <laughs> ไม่ได้รุ่นขึ้นนะมึงเจ๊อะ อืม
ทุน
เอาเสียว่าตับไม่กินเยอะเหรอ
ทุนหาแสนหามาเป็นมันแล้วพอแห้งเลยพี่น้อง
อุ้ย อันนี้เร็วนี่เร็วนี่เร็วเร็ว กินข้าวแต่ยามแรงพ่อ ยามเย็นกินอาหาร ผล กุจี เฮ้ย มันผักอืม
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผม รสชาติจ้าจานเฮียแตกซาว คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ไว้ซ้ำครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม โอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง <laughs> เหลืออยู่สามตอนกับเห็ดหอมตอนหนึ่งครับผม คลิปนี้ไว้ซ้ำครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม
อืมจะกุชชี่ไหม